ใหญ่ๆบ่มีดอก ของใหม่ก็ซ้ำนี่ละ วาสนาผู้ใดวะติ สกิปปิ้ง สกิปปิ้ง กัดแล้วครับนะนะ โดนครับผม โอ้ น่าจะมีโตครับผม นี่ สกิปปิ้งห่างๆ กันยังกัด จังหมึกสัง จังกึมลูกบันโนน นี่ มันเป็นมันครับพี่น้อง กัดดีแฮง โอ้ รถไฟมาพอดี โอ้ พี่น้อง โตงาม รถไฟก็แล่นผ่านพอดี ตีขางรถไฟครับพี่น้อง อ่ะ มันๆ ครับผม
สกิปปิ้ง
โดนครับผม โดนครับผม โดน นั่นไง โอ้ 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 มีใส่ป่ะ ตัวนี้มีใส่แน่อยู่พี่น้อง ตกปุ๊บ เอาปั๊บ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง โอ้ ใสสวยครับตัวนี้ โอ้ นี่ครับนั่นน่ะ ตัวงามอยู่พี่น้อง อ่ะ มันๆ ครับผม เนี่ย โดนครับผม เอามา โดนครับ โอ้ ตัวนี้ตัวสวยขึ้นมาหน่อย โอ้ ดู โอ้ สิหลุดแล้ว เดี๋ยวนะครับ ถ้าเอากิปเปอร์นี่ หลุดซ้ำ เดี๋ยวให้เบิ่งผลงานครับพี่น้อง โอ้ นี่ ปลาช่อนไซส์งามๆครับผม ตัวงามๆครับพี่น้อง อ่ะ มันๆครับผม เดี๋ยวลุ้นกันต่อยาวๆครับนะ ตัวหน่อยบ่ แต่ว่าเบิ่งไพมันคือใหญ่เลย บับ โอ้ย ตื่นหรือมั้ย บ่เอาเลย โดนครับผม โดนนะวะ โอ้ย มีไซส์ครับนะ ตัวนี้มีไซส์ ตัวนี้มีไซส์ครับผม โอ้ โอ้ ใจเย็นไอ้หนู นี่ครับพี่น้อง ตัวงามอยู่ โอ้ ปลามันเป็นหยังวะ เคยถืกกัดแท้นี่ อ่ะ กับปลาช่อนไซส์งามๆ มันๆครับผม